รถเกียร์ออโต้สีขาวราคาเปิดที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
เชิญค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น ค่ะ
สองแสนเจ็ด
ออนไลน์ได้ไหมคะที่รามมีไหม
หน้าร้านขาชมก่อนได้
ใช่แล้วก็ขอเวลาชมรถได้เลย
มาเลยค่ะ
ออนไลน์ค่ะสนใจกันอยู่ไหมก็กดสีแดงไว้รอได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขนส่งได้ทราบไว้นะว่ามีลูกค้าสนใจอยู่นะคะ
รับเลยไหมคะ
อันนี้ลูกค้ารับไหมสนใจไหมสองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ใช่แล้วค่ะกับ Mazda cx-five กันนี้ค่ะ
สีขาวเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เราได้เปิดราคาได้
เปิดราคาไหมคะลูกค้าบริการบุกเกตซีสองอยู่นะคะ
เรซีสองราคานี้ค่ะ
เปิดราคาเลยไหมรถสิบเจ็ดโจสิบเจ็ดคันนี้ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่นบาท
ได้สีขาวไปด้วยค่ะ
รับไปเลยค่ะ
ออนไลน์สนใจกันนี้อยู่ไหมคะออนไลน์
มีไหมคะหน้าร้าน
อยากชมอะไรเพิ่มเติมพิมพ์แจ้งกันได้เลยนะคะ
แจ้งได้นะคะ
คันนี้ใช้งานมาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันกว่าโลค่ะ
เราได้เปิดราคาได้
ใช่แล้วค่ะ
รับไหมคะ
คันนี้ขอดูหน้าปัดเรือนไมล์สักครั้งหนึ่งนะอีกสักรอบหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่
ได้ค่ะ สักครู่เดียว
ชมรถได้เลยนะคะ อยากชมอะไรเพิ่มเติมพิมพ์แจ้งกันได้
คันนี้มีกุญแจให้สองดอกนะคะ
กุญแจสองดอกนะ เป็น push start นะคะ
ใช่ค่ะพวงมาลัย multifunction ด้วย
ลูกค้าไฟเครื่องไม่ได้โชว์นะคะ ตามวิดีโอเลยค่ะ ลูกค้าเปิดราคาเลยไหมสามศูนย์หนึ่งสามเก้า
รับไหมคะ
ก็ปุ่มเดินไหมคะขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะสองแสนเจ็ดออนไลน์ราคามาแล้วมีเท่าใดมากกว่านี้ค่ะลูกค้าสองเจ็ดสองราคาเป็นราคามีคู่แข่งแล้วนะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาเป็นราคาสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันนะเจ็ดสี่ราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันอะไรสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะลูกค้าออนไลน์หกพันราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้เลยค่ะสองเจ็ดหกราคาไปแล้วสู้ต่อ bid ต่อได้สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันนะลูกค้าออนไลน์แปดพันราคาเป็นแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะสองเจ็ดแปดลูกค้าออนไลน์สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนเจ็ดหมื่นพันนับสองสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะลูกค้าออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสองเก้าแปดศูนย์ราคาปิดแล้วค่ะสองแสนแปดหมื่นบาทสองแสนแปดพันนับหนึ่งสองแสนแปดพันนับสองสองแสนแปดลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งนะสู้ต่อ bid ต่อได้สองพันราคาปิดแล้วค่ะสองแสนแปดหมื่นสองพันราคาแล้วสองแสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นสองพันนับสองสองแสนแปดหมื่นสองพันลูกค้าออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสองเก้าสี่พันราคาปิดแล้วค่ะสองแปดสี่ราคาไปแล้วสองแสนแปดหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นสี่พันนับสองสองแสนแปดหมื่นสี่พันลูกค้าออนไลน์หกพันราคาปิดแล้วค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้สองแสนแปดหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนแปดหมื่นหกพันนับสองสองแสนแปดหมื่นหกพันนะลูกค้าออนไลน์สามศูนย์หนึ่งเก้าแปดพันราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยสองแสนแปดหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนแปดพันนับสองสองแสนแปดหมื่นแปดพันนะออนไลน์สามศูนย์สี่เก้าศูนย์ราคาปิดแล้วค่ะสองแสนเก้าหมื่นบาทสองแสนเก้าพันนับหนึ่งสองแสนเก้าพันนับสองสองแสนเก้าลูกค้าออนไลน์สองพันราคาไปแล้วสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสองพันออนไลน์สามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พันราคาปิดแล้วค่ะสองเก้าสี่ราคาไปแล้วได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยสองแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นสี่พันนับสองสองแสนเก้าหมื่นสี่พันออนไลน์สามศูนย์หกพันราคาปิดแล้วค่ะสองเก้าหกราคาไปแล้วสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นหกพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นหกพันลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งนับแปดพันราคาปิดแล้วค่ะอีกสมัยไม่ลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะสองเก้าแปดลูกค้าออนไลน์สองแสนเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนเก้าหมื่นแปดพันนับสองสองแสนเก้าหมื่นแปดพันนะออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสองเก้าสามแสนบาทราคาปิดแล้วค่ะสามแสนบาทสามแสนบาทนับหนึ่งสามแสนบาทนับสองสามแสนสองพันราคาไปแล้วสามแสนสองพันนับหนึ่งสามแสนสองพันนับสองสามแสนสองพันออนไลน์นะสามศูนย์หนึ่งสามเก้าสามแสนสี่พันค่ะสามแสนสี่พันนับหนึ่งสามแสนสี่พันนับสองสามแสนสี่พันออนไลน์นะสามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งนะสู้ต่อ bid ต่อได้หกพันราคาปิดแล้วค่ะสามแสนหกพันแสนหกพันนับหนึ่งแสนหกพันนับสองสามแสนหกพันนะออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสามเก้าแปดพันราคาปิดแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะสามแสนแปดพันสามแสนแปดพันนับหนึ่งสามแสนแปดพันนับสองหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วแสนบาทแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองสามแสนหนึ่งออนไลน์สามศูนย์หนึ่งสามเก้านะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันราคาปิดแล้วค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันอะไรนะสามศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันอะไรนะสามศูนย์หนึ่งสามเก้าสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
นับหนึ่ง นับสอง เอาล่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ไลน์ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทที่ สามศูนย์หนึ่งสามเก้า สามศูนย์หนึ่งสามเก้า ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขอบคุณค่ะ ลูกค้าออนไลน์